เรื่องที่หนึ่ง ทรงเสียพระราชหฤทัยที่สุด เหตุการณ์กราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้ทำให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีสีพระพักตร์และแววพระเนตรที่โศกเศร้าที่สุด เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ในหลวงและพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินส่งเยี่ยมผู้บาดเจ็บ จากเหตุการณ์กราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จังหวัดหนองบัวลำพู ทรงซักถามถึงอาการผู้บาดเจ็บจากแพทย์เจ้าของไข้ด้วยความห่วงใยและสนพระราชหฤทัยในการรักษาผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพ พระราชทานกำลังใจแก่ญาติผู้ได้รับบาดเจ็บ พร้อมทั้งทรงมีพระราชปฏิสันถานให้กำลังใจดังนี้ รู้สึกเสียใจเศร้าสลดใจมากที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ช่วงเวลาแห่งความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ ก็ไม่ทราบจะอธิบายอย่างไรให้เข้าใจ ก็เป็นความรู้สึกร่วม เป็นเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้น ถ้าเกิดมีอะไร เดือดร้อนลำบาก ให้ช่วยเหลือให้ดูแล ขอแสดงความเสียใจ และคงไม่มีคำไหน มาแทนความเสียใจได้ ก็ขอให้กำลังใจพวกเราเข้มแข็ง เพื่อให้วิญญาณของน้องๆเขาสบายใจ เราก็จะทำพิธีการทำบุญสวดมนต์ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่จากไปแล้ว ก็เป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกคน เราก็เสียใจด้วยมาก เราจะต้องทำยังไงตอนนี้ เราต้องทำอะไรให้ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ซึ่งแม้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าจะไม่ได้มีพระราชปฏิสันถานกับประชาชน แต่เราก็สัมผัสได้จากน้ำพระเนตรคลอ และความรู้สึกร่วม ที่ฉายออกมาทางแววพระเนตรค่ะ เรื่องที่สอง ทรงรีแลกซ์ที่สุด เป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้เห็นพระเกศาที่ทรงปล่อยสบายๆของสมเด็จพระนางเจ้า ซึ่งเสด็จไปทอดพระเนตรคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Arena เมืองทองธานี เมื่อค่ำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยพระองค์เสด็จมาพร้อมกับสุนัขทรงเลี้ยง ทรงฉลองพระองค์สบายๆอย่างมีสไตล์ ทรงปล่อยพระเกศา ซึ่งมีลอนบางๆ ทรงฉลองพระองค์เสื้อหนัง และฉลองพระบาทส้นเข็มสูงปรี๊ดสุดเปรี้ยว แบบซูเปอร์สตาร์ พระสไตล์นี้ทำให้คนไทยรู้สึกใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น ยิ่งพระอัธยาศัยไมตรีที่ทรงยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยแล้ว ทำให้ประชาชนยิ่งรักพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรื่องที่สามทรงเป็นกันเองที่สุด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ สิบสี่ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค เขตบางนากรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงสนพระทัยการสาธิตศิลปหัตถกรรมที่ล้ำค่า และทรงให้กำลังใจช่างในการสืบสานงานหัตถศิลป์ของแผ่นดินให้อยู่สืบไป ซึ่งก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทรงร่วมกิจกรรมทอผ้าไหมยกทอง ด้วยกี่ทองมือโบราณ พันห้าร้อย ตะกอ จากหมู่บ้านท่าสว่าง ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ยังคงอนุรักษ์วิธีการทอผ้าไหมยกทองแบบโบราณ คงไว้ซึ่งงานหัตถศิลป์อันล้ำค่าของไทย ที่แม้ว่าจะทรงรองพระบาทส้นสูง แต่ก็ยังทรงทอผ้าไหมได้อย่างคล่องแคล่วค่ะเรื่องที่สี่ ทรงเศร้าที่สุด แถลงการจากสำนักพระราชวังที่สื่อมวลชนได้รับ เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สิบห้า ธันวาคมมีใจความว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยง ที่จะเข้าแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากล ในรายการ Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามฝึกกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างที่ทรงทำการฝึก ทรงมีอาการประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย คณะแพทย์ประจำพระองค์จึงได้เชิญเสด็จพระราชดำเนินไปปฐมพยาบาล ณ โรงพยาบาลปากช่องนานา พระอาการประชวรคงที่ในระดับหนึ่ง จากนั้นได้เชิญเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์ พระที่นั่งเข้ารับการรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อถวายการตรวจพระวรกายอย่างละเอียด และประทับรักษาพระองค์ต่อไป โดยในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ พระสงฆ์นิกรจำนวนมากเดินทางมาติดตามพระอาการของเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งในวันนั้นทั้งสองพระองค์ฉลองพระองค์ชุดลำลอง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไม่ทรงแต่งพระพักตร์ใต้ดวงพระเนตรช้ำและแดง เหตุการณ์ที่พระองค์ภาทรงประชวรกระทันหัน น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หนักอึ้งสำหรับพระองค์มาก อย่างไรก็ตามทรงถวายการดูแลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างดีที่สุด คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้สรุปการวินิจฉัยว่า พระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรง จากการอักเสบของพระหทัยจากเชื้อไมโคพลาสมา พระอาการโดยรวมในขณะนั้นยังไม่ทรงรู้พระองค์ ซึ่งหลังจากแถลงการฉบับนี้แล้ว สำนักพระราชวังก็ยังไม่มีแถลงการถึงความคืบหน้าของพระอาการอีกแต่อย่างใดค่ะ เรื่องที่ห้าทรงพระสิริโฉมที่สุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ของสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคาเมล่า ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั้นเป็นที่จับจ้องของสื่อต่างชาติ ด้วยฉลองพระองค์ไทยแบบดั้งเดิม ตลอดจนกระเป๋าทรงถือฝีมือของช่างไทย เครื่องถนิลพิมพาภรณ์พระราชมรดก ที่งดงามวิบวับจับตา เหนือสิ่งอื่นใดพระองค์ทรง represent ยิ้มสยาม และพระราชอัธยาศัยไมตรีที่อ่อนโยนงดงาม ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรัชสมัย ที่ทั้งสองพระองค์ได้มีพระราชกรณียกิจในต่างประเทศเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ จึงมีความน่าสนใจว่า สายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงในรัชกาลที่สิบ ที่กำลังพัดโบกภายใต้ร่มธงของกษัตริย์นักรบ กับพระราชินีซอฟต์พาวเวอร์ของไทย